ลองจูบกันเลยนะ เจ้าตะเคกอ่ะ อุ้ยน้ำลายไหลอุ้ยกลืนน้ำลาย
ฮะ
โอ้โหขอท้ายคลิป
เอาถ้วยไอ้อ้อนยังไงไปไหนล่ะ
ท้ายคลิป บอกว่ามีแต่ถ้วยเขา
อ๋อไม่มีแต่ถ้วยอืม
มันไม่เป็นไรเดี๋ยวจัด ให้ชวดก่อนให้คนโตก่อน โอ้
อย่าเจ็บนะลูกนะเรียนเก่งๆนะลูกนะ
เขาให้คนโตก่อนให้ชวดให้พ่อ ให้แม่
รู้ไหม คนขยันอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
กิ๊บมันไม่รีบกิ๊บมันรอได้
ไม่ต้องห่วงคนนี้คนขยัน นะ
สุดยอด
อืมคนขยัน
สุดยอดเลยเนาะ
เออวันนี้
ใส่ไหมสักอย่าง
ใช่
อ่ามามา มา แข็งแรงด้วยเป็นอะไรก็หายไว
ใช่ ไม่เขากินกินของอย่างว่าแล้วเราพยายามไม่ครบ
จะดูของขวัญว่าแต่มาเอาแค่ให้คุณพ่อดี จะดูของขวัญหน่อยนะ
อ่ะดูกี่
อยากดูของขวัญนะ
นี่เนี่ยนะเขาชอบดูเนี่ยแขว่งแขนเนี่ยเออ
มามา
เอาแขว่งนี่นี่นี่เห็นไหม
มา ไหนอยากดูของขวัญนะ
เออ
อยากดูอยากโอ้โหนึกก็จะมีเหลืองเหลืองแดงแดงทองทองทอง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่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 
มามา ทิ้งหน่อยทิ้งหน่อยทิ้งหน่อยอ่ะทิ้งหน่อยทิ้งหน่อยแล้วเคาะหัวนี่เคาะหัวที่กองมันเร็วเร็วเออ อีกหน่อยแล้วอีกหน่อยเลยเออเออ
เอาเอาหอมหอมเออเจ้าน้องก้มมาหอม
เออเออ เออ
เอาก้มมาหอม
เออ โอ้
เออ
ไม่ล่ะไม่ล่ะไม่ล่ะร้ายนะ
แสบปะเธอ
ร้ายนะเอ
นี่นี่นี่ก็จะหอมเห็นไหมเห็นไหม
อมามา มาอู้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 มาไอ้มา
เห็นไหมแกว่งแขนกันหนูแกว่งแขนกัน
เห็นก็ล่ะ อ่ะเด้อ เออ
อยู่นี่เหรอลูก
เออ
บอกเออโอ้ยโอ้ยอุ้ยเกือบ
แต่หมาอยู่นี่เหรอลูก
เออเออเออ โอ้โห
นี่นี่เดี๋ยวดูเขาแกว่งแขนนี่
มามา
แต่มาอยู่นี่เหรอลูก
ดีนะหลังแข็งแล้วนะ
โอ้โห แต่มาอยู่นี่
แม่เค้กใบเตย
แต่มาอยู่ไหนวะ
ไม่กิน